สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องฮาเร็มของข้ามีแต่ลูกศิษย์หญิงทั้งนั้นตอนที่ หกสิบเอ็ด ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณเพจแปลไม่หลับไม่นอนที่อนุญาตให้เรานำมังงะเรื่องนี้มาพากย์ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ซุนวูเซียว เจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าข้าเป็นอาจารย์ตัวจริงของเจ้า ศิษย์คนนี้ไม่มีทางจำท่านอาจารย์ผิดคนได้หรอกค่ะ เพราะศิษย์มีท่านเป็นอาจารย์คนเดียวเท่านั้น ในชีวิตนี้ลูกศิษย์จดจำท่านไว้ในใจเสมอ ครั้งสุดท้ายที่ข้าได้ยินชื่อท่านอาจารย์ก็เมื่อสองร้อยปีที่แล้วข้าได้เจอศิษย์พี่ นางจำข้าได้ในพริบตาเดียวคงเป็นเพราะเนตรทองคำ อะไรกัน ผู้อาวุโสเย่เป็นอาจารย์ของจักรพรรดิจริงๆงั้นหรือ หงเพลิง พาข้าและท่านอาจารย์ไปพบจักรพรรดิเจียโม่ ขอรับ เผิงซาน เจ้าจงรอนางอยู่ที่ศาลาจรัสแสง ถ้าเจ้าพบนางเมื่อไหร่ ให้นางไปหาจักรพรรดิเจียโม่เพื่อพบพวกข้า ได้ขอรับท่านผู้อาวุโสเย่ วูเสี่ยว ก่อนหน้านี้เจ้าได้ไปสู้กับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ชางหมิงมาใช่ไหม ท่านอาจารย์ พวกดินแดนศักดิ์สิทธิ์พวกนั้นสมควรโดนแล้ว หากข้ามีโอกาสอีกสักครั้ง ข้าจะกวาดล้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์ให้หายไปให้หมดเลย ท่านได้พบลูกศิษย์หกคนจากหนึ่งในร้อยแปดคน ได้รับรางวัลไพ่สุ่มทักษะจักรพรรดิ หือ ข้าจำได้ว่าหลังจากไทไปทะลวงเข้าสู่ระดับจักรพรรดิ ได้ทำให้ระบบอัปเกรด และจึงส่งผลให้รางวัลที่ได้ถูกอัปเกรดไปด้วยสินะ เปิดใช้งานไพ่สุ่มทักษะระดับจักรพรรดิ ไพ่สุ่มทักษะระดับจักรพรรดิกำลังเปิดใช้งาน ขอแสดงความยินดีกับนายท่านด้วย ท่านได้ทักษะพิเศษ หมัดแห่งราชัน ทักษะหมัดแห่งราชันสามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ให้ท่านได้ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งในเวลาอันสั้น และพลังจะเพิ่มขึ้นทวีคูณ จะถูกกำหนดตามระดับบ่มเพาะพลังในปัจจุบันของผู้ใช้งาน ทักษะนี้สามารถถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ของท่านได้ ทักษะหมัดแห่งราชันงั้นหรือ นี่มันเป็นหนึ่งในทักษะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตในอดีตก่อนของข้า แม้ว่าทักษะนี้จะยอดเยี่ยมมาก แต่ก็น่าเสียดายที่ข้าสามารถเพิ่มพลังจากระดับนักบุญขั้นแรกในปัจจุบันของข้าได้เพียงห้าเท่า วูเสี่ยว เจ้ามาใกล้ๆ เดี๋ยวข้าจะสอนทักษะบางอย่างให้เจ้า ได้ค่ะท่านอาจารย์ อามันเจ็บนะ หลังของข้าไม่ใช่พื้น ถึงได้มาทำรุนแรงบนหลังคนอื่นแบบนี้ ขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่มอบทักษะล้ำค่าให้ศิษย์ ทักษะนี้ช่างเหมาะกับศิษย์มาก หากข้ามีทักษะที่สุดยอดแบบนี้ในตอนนั้น ข้าจะใช้ทักษะนี้บดขยี้จักรพรรดิของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ชางหมิงให้แหลกเป็นผุยผงไปแล้ว สมแล้วที่เป็นท่านอาจารย์ที่ข้าเคารพนับถือ ทันทีที่พวกเราได้พบกัน เขาก็มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับข้าแล้ว มาคุยกันเถอะ เจ้าสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้กี่เท่า ถ้าเจ้าใช้พลังเต็มที่ในทักษะหมัดแห่งราชัน ท่านอาจารย์พลังของข้าน่าจะเพิ่มขึ้นสักห้าสิบเท่า นอกจากนี้ศิษย์ยังรู้สึกว่าไม่ใช่เพียงความแข็งแกร่งและพลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้น แต่ยังสามารถดึงศักยภาพความแข็งแกร่งที่ซ่อนไว้ออกมาได้อีกด้วย บัดซบข้าเพิ่มพลังได้เพียงห้าเท่า แต่ผู้หญิงคนนี้เพิ่มขึ้นได้ถึงห้าสิบเท่า หรือมากกว่านั้นอีกหรือ ดูเหมือนช่องว่างระหว่างลิงกับคนมันใหญ่เกินไปแล้ว ฮือฮือ ดินแดนหลักแห่งเผ่าอสูร พลังมหาศาลนี่ระดับจักรพรรดิสินะ ไอ้บ้าชิงหนิว มาอีกแล้ว เจ้าจะเชื่อหรือไม่ว่าครั้งนี้ข้าสามารถฆ่าเจ้าทิ้งได้ ซุนวูเซียว เจ้าคิดว่าตัวเองมีความสามารถฆ่าข้าได้หรือ จักรพรรดิชิงหนิว พลังระดับจักรพรรดิขั้นกลาง ท่านลุงหนิวคนนี้จะสอนให้เจ้ารู้ว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำมันเป็นอย่างไร ว่าไงนะ ไอ้วัวโง่นี่ เอ๊ะ อืม ท่านอาจารย์ไว้ใจข้าเถอะ ข้าไม่ได้ก่อเรื่องบ่อยนะ ข้าเปลี่ยนนิสัยไปมากแล้วนะ อันที่จริงแล้วเป็นเพราะชิงหนิวรู้สึกแย่ที่เขาอยู่อันดับต่ำสุดในทั้งสี่จักรพรรดิ เป็นเพราะข้าแซงเขาขึ้นไป ที่เขามาที่นี่ทุกครั้งเพราะต้องการท้าสู้กับข้าตลอด ด้วยเหตุผลนี้เขามาท้าสู้กับข้าหลายสิบครั้งแล้ว วูเซียว ในเมื่อจักรพรรดิชิงหนิวมาแล้ว เจ้าก็ออกไปต้อนรับเขาหน่อยสิ ไปสู้กับเขาจนกว่าเขาจะเบื่อไปข้างหนึ่งเลย